ครับสวัสดีท่าน ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ ชมทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้ อาจารย์ยโสธรานะคะ ก็ตอนเช้านะคะตื่นมาตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่าๆเนาะ ค่ะก็ได้ทำวัดสวดมนต์นะคะ แล้วก็ ทำสมาธิวิปัสสนานะคะระยะหนึ่ง ตอนนี้พักเช้าก็ได้ดื่มกาแฟแล้วก็ได้มาเคลียร์ งานเอกสารนิดนึงนะคะ ส่วนวันนี้นะคะในช่วงเช้าถึงเที่ยงนั้นอาจารย์ก็จะเดินทางไปต่างอำเภอนะคะเพื่อที่จะไป ประกอบภารกิจ ส่วนตัวนะคะแล้วก็ได้ฉุดคิดนะคะ เรื่องหนึ่งขึ้นมาฉุดคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมา อดีตนะคะที่ผ่านมาของเรานะก็คือ หลายๆอย่างนะคะที่เราได้เดินทางมาถึงณจุดหนึ่ง ของชีวิต ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของความคิด อารมณ์การตัดสินใจ แล้วก็ความต้องการ ของชีวิตหรือความฝัน ที่เรา หรือมนุษย์นะคะที่มีจิตวิญญาณมีความต้องการ นะคะมี ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหานะคะ มีอวิภาวะตัณหา นะคะสามตัวนี้นะคะทุกคน ย่อมมีกันทั้งนั้นความต้องการ ความไม่ต้องการความไม่อยากมีความไม่อยากเป็น ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์หรือเป็นโทษแล้วก็อยากมีอยากเป็นอยากได้ในสิ่งที่ดีและเชื่อว่ามีความสุข ก็พยายามที่จะแสวงหาและดิ้นรน ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของวัตถุ นะคะภายนอกหรือ ทางจิตวิญญาณเองก็ตาม มนุษย์นะคะหลายคน ที่พยายามแสวงหา ทางกายภาพนะคะทางภายนอก อันนี้ก็คืออาจจะมากนะสักประมาณ 60% นะ จาก 100% ส่วน 40% นะคะก็จะมีการ เริ่มมองตัวเองคือมองเข้ามาหาตัวเองมากขึ้น 40% เพราะว่า จาก 60% นั้นทุกคนมีความฝันทุกคนต้องการที่จะเดินไปให้ถึงจุดหมายทุกคนพยายามที่จะพัฒนา ทุกคนพยายามที่จะต่อสู้ทุกคนพยายามที่จะฝึกเรียนเขียนอ่านและก็สร้างสรรค์ประสบการณ์ต่างๆมากมายเหลือเกินนะคะกว่าจะบ่มเพาะองค์ความรู้กว่าจะมีประสบการณ์กว่าจะรับรู้อะไร หลายๆอย่างนะคะอย่างชาญฉลาดอย่าง มีหลักการอย่างมีเหตุผล อย่างมีการเชื่อมโยง นะคะจนรู้หลักการและเหตุผล รู้คุณประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์รู้สาระและไม่ใช่สาระ ต้องมีการพัฒนาฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขแต่งเติมตัดต่อเพิ่มพูน นะคะให้ ตัวเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถก็เล่นกินไปครึ่งค่อนชีวิตแล้ว นะอย่างครึ่งค่อนชีวิตแล้ว อันนี้ก็คือ 60% จากการเดินทาง นะส่วนได้ไม่ได้นะคะอีกเรื่องหนึ่ง นะคะเป็นความฝันไม่ใช่ความจริง พอเวลา เป็นความจริง ทุกคนเดินไป 1,000 คน นะคะอาจจะถึง กึ่งกลางระหว่างทาง นะ จำนวนหนึ่ง ก่อนที่จะถึงเส้นชัยจำนวนหนึ่งและผู้ที่ไปถึงเส้นชัยอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันถึง 1,000 คน อันเนี้ยก็เป็นตัว บอก แล้วว่า บ่งบอกแล้วว่า มนุษย์ทุกคน มี ศักยภาพที่สามารถพัฒนาตนเองได้ เกือบอาจจะระดับเท่าๆกัน แต่ไม่เต็ม 100% นะคะเราจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาการได้เท่าๆกัน ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้เลยจริงๆบางคนตาบอดบางคนหูหนวกบางคนเป็นใบ้ บางคนแขนขาพิการบางคนรูปกายครบ32แต่ มีอารมณ์ร้อน มี ความวิกลจริตมี ความเฉยชามีความขี้เกียจมากมายหลากหลาย ดังนั้นทุกคนต้องการความสำเร็จแต่ผลสำเร็จนั้นแตกต่างกัน อันนี้เห็นได้โดยชัดเจนเมื่ออายุ เราก้าวเข้าสู่เลข 30 นะคะ พอเวลาคุณจะก้าวเข้าสู่อายุ 40 คุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าบางทีสิ่งที่เรากำลังไขว่คว้าวิ่งว่อนหาด้วยความฝันอันแรงกล้านั้น มันจะเริ่มเหือดแห้งและเหือดหายลง มันอาจจะมีอยู่ในใจลึกๆแต่ว่ามนุษย์ทุกคนจะมีความเหนื่อย จะมีความเมื่อยจะมีความล้าแต่บางคนก็ยังหวังอยู่ ด้วยใจที่พยายามเสริมสร้างพลังทางบวกให้ตนเองอยู่ตลอดเวลาว่าอาจจะรอวันรอเวลาและโอกาส แต่อายุของเรามากขึ้นเรื่อยๆ โดยยังไม่มีหลักเกณฑ์เลยว่า ความมั่นคง อะไรคือความมั่นคง อะไรคือสิ่งที่ คุณต้องการกันแน่ บางคนไปถึง จุดเป้าหมายของตนเอง แต่ก็อยู่กับตำแหน่งของตนเองได้ ไม่มากไม่นานก็ต้องจาก ไม่จากเป็นก็จากตายไม่จากด้วย ความทะเยอทะยานไม่จากด้วยความ ทุจริตก็จากด้วยลมหายใจหรือจากด้วยอายุต่างๆมันจึงเป็นการสั่งสมพอกพูน สัจธรรมที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณ อันนี้ ทีนี้พอเวลาผ่านเข้ามาในช่วง 40% ที่เริ่มมองหาตัวตนของตนเอง เริ่มมองหาความถนัด และเริ่มมองหาจิตวิญญาณของตนเองมากขึ้น ก็เกิดจากประสบการณ์ เกิดจากการบ่มเพาะภูมิความรู้ เกิดจากการศึกษาเล่าเรียนอ่านเขียนมาพอประมาณ แล้วก็ตกผลึกองค์ความรู้ของตนเองนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะจับทางของตนเองว่าตนเองต้องการอะไร ตนเองมีความสุขหรือไม่ ตนเองมีเป้าหมายที่ชัดเจนคืออะไร และหลังจากนี้ไปชีวิตของตนเองจะอยู่อย่างไร ความคิดลักษณะอย่างนี้จะเกิดขึ้นมากนะคะ จะเกิดขึ้นเยอะในขณะที่เราอายุ 30 เราจะเริ่มถามตนเองเลยว่าเรายังไม่ถึงจุดหมายเลย เรายังไม่มีงานทำเลย เรายังไม่มีเงินเก็บหลักล้านเลย เรายังไม่มีบ้านอยู่ เรายังไม่มีรถขับ เรายังรับจ้างอยู่ เรายังหากินแค่ตัวเองไปวันๆ โดยยังไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลย แค่เท่านี้เราก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เหนื่อยล้าแล้ว บางคนทำการเกษตรมาทั้งชีวิตนะคะ ก็บอกว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ตัวเองจะรวย เมื่อไหร่ตัวเองจะมีความสะดวกสบายขึ้นมากกว่านี้บ้าง ลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ จากคนไม่เคยรวยก็อยากรวย จากคนที่พอมีพอกินก็เริ่มแสวงหาอะไรบางอย่าง จากคนที่รวยๆก็เริ่มมองเห็นสัจธรรมถึงการรักษาทรัพย์สมบัติหรือชื่อเสียงของตน มันจึงค่อนข้างที่จะเป็นทุกข์แล้วก็กังวลอยู่ไม่ใช่น้อย ดังนั้นเมื่ออายุมากขึ้น ความคิดความอ่านและประสบการณ์ก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ แม้แต่เราจะมีความคลั่งไคล้หลงไหลอะไรอย่างมากมาย แต่มันก็จะถามหาเป้าหมายของชีวิต และก็จุดหมายของชีวิต และก็ความต้องการของชีวิตเสียโดยมาก ไม่เหมือนกับเด็กน้อยที่เขาจะเล่นไปวันๆ อยู่กับเพื่อนไปวันๆ แล้วก็มีความฝันจะเป็นนู่นจะเป็นนี่ อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่นะคะ ต่างๆมากมายเหลือเกินนะคะ ซึ่งมันมีความคิดและวิจารณญาณ แล้วก็มีพลังที่แตกต่างกัน ท่านทั้งหลายคะมาถึงประโยคนี้แล้ว เราต้องให้กำลังใจกันและต้องพยายามหานะคะ หาทางที่จะหยุดใจของเรา พร้อมกับร่างกายสังขาร ที่บางทีมันอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้อง ให้ น้ำหนัก กับบางสิ่งบางอย่าง หรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง อย่างไม่เคยตัดสินใจมาก่อน นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีก็ดีไป ถ้าจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดี มันก็จะเป็น ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะหาตัวตน ค่อนข้างยาก ดังนั้นคนที่เจอตัวเองก่อน เขาจึงมีความสุขกับตนเองก่อน อย่างเช่น คนที่เขาอยากเป็นครู แล้วเขาได้เป็นครู เขาก็จะมีความสนุก และก็จะมีความสุขกับงานที่ตนเองทำ คนที่อยากเป็นอาจารย์ในรั้วมหาลัย แล้วเขาได้เป็นอาจารย์ในรั้วมหาลัย เขาก็จะเต็มที่กับงานที่เขาทำ แล้วก็จะปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ของการพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่เขาจะรู้สึกสนุกกับมัน เพราะเขารู้ว่าตัวชี้วัดของอาจารย์และคุณภาพของอาจารย์คืออะไร เขาจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ความจำเป็น แต่เขาจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นความสำคัญ อย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่อยากเป็นอาจารย์เพียง อยากได้เงินเดือน อยากมีเงินเดือนเยอะๆ โน่นนี่นั่น เป็นงานที่ตนเองไม่ได้ชอบ แต่ว่าต้องการที่จะได้ตรงนั้นก่อน ก็อาจจะเข้าด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เราก็สุดที่จะรู้ได้ แต่เมื่อเราไปทำจริงๆ เราก็อาจจะหาความสุขของตนเองไม่เจอ เมื่อมันไม่เจอแล้วนะคะ จิตใจของเราก็จะรู้สึกมีภาวะความเป็นทุกข์ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในสถานะที่ไม่เอื้ออำนวย และอยู่ในสถานะที่เขาไม่อยากอยู่ อย่างเช่น เขาก็อาจอยากจะไปเป็นการเกษตร เขาก็อยากจะไปทำงานอิสระ เขาก็อยากจะไปนอนตรงไหนก็ได้ อยากจะไปนั่งตรงไหนก็ได้ อยากจะแต่งตัวสบายๆ อยากจะไปอยู่กับแม่ หรือไปใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ หรืออาจจะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ หรืออาจจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตนเองได้อย่างเต็มที่นะคะ มนุษย์เราจึง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็รู้สึกอยากจะหาพื้นที่อิสระ ให้กับตนเอง เพื่อที่จะได้รีแลกซ์ แล้วก็เพื่อที่จะได้คิดพิจารณาอะไรบางอย่าง จากสังขารที่กำลังเริ่มแก่งอม จาก ตัวเองที่กำลัง เป็นเด็กกำลังสู่วัยฉกรรจ์ วัยหนุ่มสาว จากวัยหนุ่มสาวก็เริ่มที่จะเป็นวัย ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เป็นวัยผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ก็เริ่มที่จะแก่เฒ่า แล้วก็จากแก่เฒ่าลงไปก็เริ่มแก่งอมที่จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องพักผ่อนหรือหาความสุข หาความสงบ หาความรักให้กับตนเองอย่างเดียว ไม่ใช่ว่า ในช่วงเวลาที่ตนเองแก่งอมลงไปเนี่ย ต้องใช้เวลาตรงเนี้ย นะคะ มาทำงานอย่างหนัก ลูกหลานไม่เลี้ยงดู ปล่อยให้ ดิ้นรนอยู่คนเดียวนะคะไปเดินขายของอยู่ตากแดดตากฝนอย่างเงี้ย เพื่อเพียงหวังเพียงเศษเงินที่จะมา support ตนเองในเรื่องของอาหารในเรื่องของที่อยู่หลายๆอย่าง ซึ่งอาจารย์เห็นแบบนี้มาเยอะเมื่อวานก็ยังเป็นเคสกรณีหนึ่งที่อาจารย์ได้เห็นอาจารย์เลยมามองว่าโอ้จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยเพียงต้องการความสุขกับตัวเอง แล้วก็ต้องการให้อะไรกับตนเองที่เป็นความถูกใจบ้าง แล้วก็อยากจะรู้ ถึงปรัชญาอะไรบางอย่างแล้วตนเองก็รู้สึกว่าได้นำปรัชญานั้นมาใช้ในชีวิตของตนเองแล้วก็มีความสุขกับปรัชญา มีความสุขกับคำสอนกับศาสนากับพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ นะคะอยากจะนั่งจิบกาแฟให้นานหน่อย สายๆก็ค่อยถือกระเป๋าไปแล้วก็ค่อยทำอะไรบางอย่างอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่เร่งรีบได้พักผ่อนเต็มที่ได้อยู่กับคนรักได้อย่างเต็มที่ <coughs> ฉะนั้นเวลาบนโลกมนุษย์จึงเป็นเวลาที่จำกัด <coughs> แล้วก็เวลาบนโลกมนุษย์เป็นเวลาที่ เท่าๆกัน แต่ความหมายของชีวิตคนเราที่ทำนั้น ทำไม่ได้ เท่ากัน ทำไม่ได้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ถึงเป้าหมายที่ ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะตกม้าตายตอนแก่ บางคนอาจจะเป็นทุกข์ตอนแก่ เศร้าโศกตอนแก่ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันไม่น่าจะยุติธรรมสำหรับชีวิตในการดำรงอยู่ ดังนั้น ใจความในวันนี้จากที่อาจารย์ได้ตื่นแต่เช้าได้มองเห็นภาวะการดิ้นรนของมนุษย์ แล้วก็ได้มองเห็นตนเองที่อายุมากขึ้นแล้วก็อยู่ในช่วงภาวะความคิดที่ มันมีอะไรบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆในเรื่องของการ ใช้ชีวิต ในเรื่องของความ พอในเรื่องของความสุขในเรื่องของความจริงในเรื่องของเป้าหมาย และในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต ซึ่งมันพยายามที่จะแยกแยะว่าอะไรคือความมั่นคงของชีวิตเรา เมื่อเราแก่ตัวลงไปเราจะ ทำตัวแบบไหนเราจะต้องการอะไร วันหนึ่งถ้าเราเริ่มผมหงอกขึ้นมาเราเริ่มที่จะไม่ไหวขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรกับชีวิตนั้น และเราจะหาที่พึ่งแท้ในใจของเรา เจอหรือไม่อย่างไร ดังนั้นในทริปนี้นะคะอาจารย์อยากฝากไว้ว่าชีวิตมีค่าเสมออย่าปล่อยให้มันเลื่อนลอยโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรกับมันและอย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้อ่านไม่ได้พัฒนาไม่ได้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองเลย แล้วคุณ จะไปถึงเป้าหมายของคุณ ได้ช้ามาก ฝากคิด ฝากย้ำ ฝากตรึกตรองและพิจารณาชีวิตของคุณให้ดี เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของคุณ ตัวของคุณ จิตวิญญาณของคุณ เป็นผู้รับรู้ เป็นผู้สุข และเป็นผู้ทุกข์เอง กราบขอบคุณ กราบสวัสดี ขอบคุณมากค่ะ